ประวัติเจ็ดอริยเจ้า ตอนที่สิบหก ครั้งที่สิบเจ็ด หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบสอง ตอนสนทนาความหลังกับผู้เฒ่าสาม เพียงคำพูดหนึ่งชี้ทางหลง เมื่อซัดส่ายห่างกายดุจนาวานิ่ง ลมพัดกิ้ง คลื่นซัด จัดกู้ยากนัก เริ่มไหลจับถอดหางเสือไม่ขยับ เรือไม่หนัก ขับไม่ถึงฝั่งโดยราบรื่น กล่าวฝ่ายคูเซียงซุนกับบรรดาศิษย์ที่ได้มาถึงหมู่บ้านใต้ฮุย อำเภอหนำเอี๊ยะ แลแลเห็นหลังคาแตกเสียหาย หมู่บ้านดูรกร้าง มีผู้เฒ่าสามคน นั่งอยู่หน้าประตูศาลเจ้า เซียงซุนรุกหน้าเข้าไปคำนับแล้วถามหาบ้านของอาจารย์เฮกเฮาเนียม มีคนหนึ่งในนั้นไว้หนวดเคราตามเรื่อง พูดขึ้นว่าท่านมาถามหาที่อยู่ของเฮกเฮาเนียมมีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือ ครูเซียงซุนตอบว่าท่านเป็นอาจารย์ของพวกเรา ท่านถ่ายทอดธรรมอยู่ที่ซัวตัง และได้สำเร็จเป็นเซียนแล้ว พวกเราได้นำโลงศพของท่านมาเมื่อวานนี้ได้ทำการฝังแล้วเอ่อแล้วฝังไว้ในเขาหนันชิว วันนี้จะกลับไปสู่ซัวตัง ดังนั้นจึงพากันมาถามไถ่ถึงคนในครอบครัวของท่านว่ามีความสุขสบายดีหรือไม่ ผู้เฒ่าได้ฟังดังนั้นก็ถอนใจยาวว่าอาจารย์ของพวกเจ้าก็คือพี่ชายของข้า ข้าเป็นคนที่สาม คนเอ่อ เอ่อคนที่สาม เขาเรียกข้า เขาเรียกข้าว่าเฮงเอ่อเฮงเหล่าซัม นับตั้งแต่พี่ชายจากบ้านไป พี่สะใภ้จึงคิดถึงโศกเศร้าจนเจ็บป่วยและเสียไปแล้ว ลูกชายเขาชิวนิ่งก็ไปอยู่กับพ่อตา ปีครึ่งปีก็กลับมาเยี่ยมดูครั้งหนึ่ง นับตั้งแต่พี่ชายจากไปไม่มีใครดูแลบ้าน พวกเขาต่างก็เป็นห่วงตัวเอง พอมีเรื่องอะไรมาก็ไม่มีใครจัดการ เลยปล่อยไปตามเรื่องตามราว จึงทรุดโทรมเช่นนี้ ต่อมาก็ได้ยินว่าเฮกเขาเนียมสำเร็จเป็นเซียนแล้ว ทุกคนล้วนพูดว่าท่านได้ใช้ลมมาถอดถอนไป เอาความผิดทั้งหมดค่อยๆย้ายไปย้ายไปสู่ตัวท่าน เซียงซุนก็ถามต่อไปว่ารู้ได้อย่างไรว่าเขาได้สำเร็จเป็นเซียนแล้ว ผู้เฒ่าเฮงเหล่าซัมชี้ไปที่บนหลังคาศาลเจ้า ศาลเจ้าแถบนี้หลายหมู่บ้านล้วนได้รับการบูรณะจากท่าน พวกพวกเจ้าเข้าไปดูก่อนก็จะรู้เอง เซียงซุนพร้อมกับศิษย์พี่เข้าไปที่ศาลเจ้า ต่างก็มีรูปปูนปั้นของอาจารย์ดูราวมีชีวิต จึงพากันเข้าไปกราบไหว้พร้อมกัน ก็เห็นป้ายที่ติดไว้บนหน้าบันว่า เลิศเลอมนุษย์ ด้านข้างหน้าบันซ้ายขวา แนวตั้งเขียนว่าแสดงอภินิหารแก่หนำเฮียง พ่นสุราดับไฟคุรุปาน แก่หมู่บ้าน ประทานยักษ์รักษาโรค ครูเซียงซุนอ่านเสร็จก็ไม่รู้สาเหตุความเป็นมา จึงถามผู้เฒ่าเหล่าซำว่า ดับไฟรักษาโรคอย่างไร เหล่าซำอธิบายว่าปีนั้นเกิดโรคระบาดมาทางแถบนี้ ชาวบ้านมีอาการสาหัสทุกคนหวาดผวาทันใดก็มีธรรมาจารย์เสื้อเหลืองเขียนหยับเอ่อขอไปครับเขียนยัน ชาติศักดิ์สิทธิ์ไว้แก่ชาวบ้านทั่วหน้าโดยไม่เก็บเงินสักแดง เมื่อเอายักษ์นี้ติดไว้ เหนือธรณีประตูโรคภัยมาลายสิ้น ยังได้ยินคนพูดว่าที่เมืองสามเมียงเกิดไฟไหม้บ้านเรือนราษฎรดับเพลิงไม่สำเร็จ เห็นธรรมจารย์ เสื้อเหลืองคนหนึ่งออกมาจากร้านสุราในมือถือจอกสุราหนึ่งถ้วย ท่านอมแล้วพ่นใส่ไฟ ไฟก็มอดดับ ชาวบ้านต่างพูดถึงบุญคุณของท่าน พากันมาถาม ชื่อเสียงเรียงนามท่านตอบว่าสามขีดขวาง หนึ่งขีดตรงเป็นแซ่สกุล สามบัณฑิตมีปากอยู่ข้างใต้ คือชื่อชาวบ้านว่าท่านคือเฮกเตียม ข่าวนี้แพร่มายังหมู่บ้านของเรา จึงได้รู้ว่าเขาสำเร็จเป็นเซียนแล้ว พูดจบแล้วท่านก็ลอยไปกับลม พริบตาก็ไม่เห็นแล้ว ที่หมู่บ้านเรามีคุณยายท่านหนึ่ง ชาวบ้านเรียกคุณยายเฮง ก่อนที่คุณยายจะสิ้นลม คุณยายพูดว่าท่านอาเฮกเนียม แต่งตัวชุดสีเหลืองมารับยายไป ดังนั้นหมู่บ้านแถบนี้จึงสำนึกในพระคุณของท่านจึงได้ดำริสร้างศาลเจ้านี้ เป็นการตอบแทนคุณที่ผนังด้านซ้ายมือมีแผ่นกระดานบันทึกเรื่องราวต่างๆไว้ อ่านดูก็จะรู้เรื่อง ทั้งหมดจึงเข้าไปอ่านดูที่บันทึกว่า อันผู้เหน็ดเหนื่อยทุ่มเทแก่ประเทศ หรือผู้มีบุญคุณต่อราษฎรนั้น ควรจดจำบันทึกไว้ สำหรับคุณปู่เต็กเอียงหมู่ แห่งหมู่บ้านเรามีความพิเศษกว่าคนอื่น ขณะเยาว์วัย ก็เรียนหนังสือ พอรุ่นหนุ่มก็ฝึกวรยุทธ์ จนภายหลังได้รับ ราชการตำแหน่งเฮาเนียม แล้วเกิด ล้มป่วยเป็นโรคลมไม่พูดจา มีอาการเงียบขรึมเจ็บป่วยนานสิบสองปี โดยไม่ได้ย่างก้าวออกจากประตูบ้านเลย อยู่มาวันหนึ่งก็ หายสาบสูญไม่ทราบว่าไปทางไหน ชาวบ้านช่วยติดตามไปหาทั่วก็ไม่พบร่องรอย จนกระทั่งเกิดโรคระบาดขึ้นจึงได้พบกับท่านปู่เฮงได้เขียนยันต์ช่วยเหลือ ปกปกปักรักษาชีวิตชาวบ้านไว้จำนวนมาก ชาวบ้านทุกคนสำนึกในพระคุณ และยังช่วยดับไฟด้วยสุราของเมืองหำเนียงอีกด้วย ทั้งบอกชื่อเป็นปริศนา ทั้งช่วยคุณยายให้สู่สุคติ เป็นบุญวาสนาของหมู่บ้านของท่านไม่ทอดทิ้งบ้านเดิม ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันชุมนุมให้ปั้นรูปปูนปั้นไว้ในศาลเจ้า เมื่อถึงวันตรุษจีนวันศาสตร์ก็จะพากันมากราบไหว้ เป็นการตอบแทนพระคุณ ศิษย์ทั้งห้าอ่านจบต่างก็พูดว่าอภินิหารของพระอาจารย์ยังไม่ถึงแปรเปลี่ยนไม่รู้จบ พวกเราไม่อาจล่วงรู้ได้ ขณะที่พูดก็เห็นผู้เฒ่าเหล่าซ้ำกำลังกระซิบที่หูของเด็กน้อยไม่ทราบว่ากระซิบอะไร เห็นเด็กน้อยพยักหน้าแล้วก็พยักไป สักครู่เดียวก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาพร้อมกับตะกร้าอาหารใบหนึ่งดูเหมือนเป็นหมี่เพื่อเอามารองรับพวกเราทั้งหมดก็กล่าวขอบคุณ เหล่าซ้ำพูดว่าพวกท่านเหน็ดเหนื่อยหามโลงพี่ชายกลับมาบ้านเดิม และยังมาเยี่ยมบ้านอีกด้วย ไม่ได้ต้อนรับดีเป็นแค่อาหารธรรมดาไม่คุ้มกับคำขอบคุณ ทั้งหมดได้ฟังเช่นนี้ก็ล้อมวงรับประทานอาหาร คืนนั้นก็ค้างแรมในศาลเจ้านั้น ยังมีหลายคนเข้ามาถามไถ่ วันรุ่งขึ้นพอสาพอฟ้าสางก็มีคนมาส่งอาหาร เจ็ดถึงแปด เจ้า พวกเขารับประทานกันไม่หมด แต่ก็รับไว้บ้านละนิดละหน่อย ในน้ำใจ เหล่าเซียงแซ ปรึกษากับศิษย์น้อง จึงมอบเงินที่เบ้ตั้งเอียงให้ไว้เป็นค่าใช้จ่าย ที่เหลือประมาณสิบกว่าตำลึงไว้ให้แก่ผู้เฒ่าเหล่าซ้ำเก็บไว้บูรณะศาลเจ้าของพระอาจารย์ ชาวบ้านต่างเห็นดีด้วย เมื่อมอบเงินเสร็จแล้วทั้งหมดก็พากันอำลา แล้วเดินออกทางพ้นหมู่บ้านใต้หุย เดินมาได้สิบกว่าลี้ก็พากันนั่งพักที่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ต้นหนึ่ง ถามเซียงจิงเอ่ยว่า พวกเราส่งอาจารย์สู่สุขาวดีแล้ว เรื่องสำคัญจบลงแล้ว หากย้อนกลับไปที่สัวต่างก็ไม่พ้นการ จากการไปทานข้าวของศิษย์พี่เบ้ตั้งเอียงเท่านั้น ใช้เงินจนหมดก็ไม่มีประโยชน์อะไร มีคำพูดว่าไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกลา กล่าวต่อ อีกว่า ธรรมะไม่มีอะไรอาวรณ์ อะไรอาวรณ์ไม่มีธรรมะ ไปเป็นกลุ่มกันนานวันเข้าก็จะกลายเป็นพรรคเป็นพวก ทั้งไม่เกิดประโยชน์ ไม่มีความสะดวก สู่ต่างคนต่างไปอิสระ เมื่อ ทำเซียนจิงกล่าวเช่นนั้น ทุกคนเห็นด้วย ดังนั้นเหล่าเซียนแชไปทางทิศอไน เฮงเน็กเอียงไปทางทิศหรดี ทำเซียนจิงไปทางทิศใต้ ฮักไทเก้ไปทางทิศตะวันออก คูเชียงชุนเห็นพวกเขาต่างไปตามทิศทางของตัวเอง ส่วนตัวไม่มีทางจะไปจึงหยุดอยู่แถวเฮี้ยมไซนั้นบำเพ็ญเพียรอย่างยากลำบากผ่านไปวันๆ กล่าวฝ่ายฮักไทเก้เดินทางมาถึงเมืองจิง เห็นสะพานทอดข้ามแม่น้ำแห่งหนึ่ง ตัวสะพานเจาะเป็นช่องช่อง แปดถึงเก้า ช่อง บริเวณเชิงสะพานก็ปูด้วยแผ่นหินธรรมชาติ พอถึงฤดูหนาว น้ำในแม่น้ำลดลง ก็จะมีพวกยากจนอาศัยอยู่ใต้สะพานนั้น ฮักไทเก้เห็นว่าใต้สะพานนั้นอาศัยสะอาดสะอ้าน ประจวบกับเป็นช่วงเวลาน้ำลด เขาจึงลงไปนั่งสมาธิทีแรกก็ไม่มีใครสังเกตเห็น สภาพที่เงียบสงบต่อมาก็ค่อยๆมีผู้พบเห็นและบอกต่อต่อกัน ท่านนั่งสมาธิทั้งวัน ผู้คนจึงรู้ว่าเป็นพวกปฏิบัติธรรม จึงรู้สึกเลื่อมใส จึงมีคนคอยนำขนมมาให้ เขาก็รับไม่หมด ขนมกองกันอยู่ข้างหน้า จนถูกพวกนกต่างๆลงมาจิกกิน แย่งกันไปแย่งกันมา บินเอ่อขึ้นมาข้างบนบ้าง แล้วก็เกาะแกะบ้าง ล่องลอยที่มาของขนม ในที่สุดก็พบอยู่ใต้สะพานจึงพากันมาวิ่งเล่นอยู่ข้างหน้า ฮักไทเก้ พวกเด็กๆเห็นเขานิ่งไม่ไหวติงเหมือนรูปปูนปั้น พวกพวกเด็กๆพากันมามาจนคุ้นเคยก็ตั้งใจให้เขาเป็นโพธิสัตว์ เคยพากันมาทำศาลเจ้า นำเอาก้อนหินมาเรียงเป็นผนังล้อมๆ เอากิ่งไม้มาพาดเป็นมาพาดเป็นเขื่อน แล้วก็นำหญ้าแฝกมาปูเป็นหลังคา ทุกคนนั่งกินข้าวที่บ้านแล้วก็นัดกันมาที่ใต้สะพานนี้ แล้วก็พากันมาคำนับก้มศีรษะให้ฮักไทเก้ เสร็จแล้วก็เล่นกัน หนวกหูไม่หยุดหย่อน ฮักไทเก้เป็นผู้ฝึกฝนมาดีก็ไม่ใส่ใจ ปล่อยเอ่อปล่อยให้พวกเขากระโดดโลดเต้น ก็นับได้ว่าได้ความเงียบท่ามกลางความอึกทึกได้ประโยชน์บ้าง วันหนึ่งที่หมู่บ้านมีศาลเจ้ากวนอิมพวกเด็กๆก็พากันไปเที่ยว ความเงียบสงบจึงเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ฮักไทเก้เห็นคนคนหนึ่งนั่งฝนอิฐอยู่ใต้สะพาน ฝนไปสักครู่ก็หยิบขึ้นมา ส่องดู ส่องแล้วก็ฝนอีก ฝนแล้วก็ส่องอีก ทำเช่นนี้อยู่สิบกว่าเที่ยว จนอิฐก้อนนั้น ฝนหมด ก็หยิบก้อนที่สองขึ้นมาฝนใหม่ ฮักไทเก้เห็นแล้วนั่งฝนไปครึ่งวัน คิดว่าเขาฝนอิฐ ให้เป็นของใช้ แต่ก็เห็นเขา ฝนจนอิฐกลายเป็นน้ำปูน ไม่มีประโยชน์อะไร พอเอ่อพอเห็นเขา จะฝนก้อนที่สามก็เกรงว่าจะเปลืองแรงเปล่า ใจก็คิดจะชี้แนะเขา จึงเรียนถามคนฝนอิฐว่า ท่านฝนอิฐไปทำอะไร คนนั้นตอบว่า ช่างเถอะ ฮักไทเก้จึงถามเขาว่า ท่านจะทำภาชนะใด ท่านต้องตั้งใจเสียก่อน ทำรูปก่อน มีส่วนสูง ส่วนส่วนกว้าง เป็นรูปเหลี่ยมหรือกลม แล้วทำตามรูปนั้นก็จะสำเร็จ ตอนนี้ท่านก็ไม่ ตั้งแนวทาง ฝนไปเรื่อยๆจนสำเร็จได้อย่างไร ข้าขอถามท่านหน่อยว่าท่านจะฝนเป็นรูปอะไร คนนั้นตอบว่าข้าคิดจะฝนให้เป็นกระจก จะได้ ส่องหน้าเช้าเย็น ฮักไทเก้หัวเราะขึ้น อิฐจาก ทำจากดิน ไม่ใช่ ทองแดง ก็ไม่ใช่เหล็ก จะฝนให้เกิดเงาได้อย่างไร ไม่เสียแรงเปล่าหรอกหรือ คนนั้นหัวเราะขึ้นบ้าง ตามที่ท่านพูดเช่นนี้ว่าข้าฝนอิฐให้เป็นกระจกไม่ได้ ส่วนท่านนั่งแบบนี้จะสำเร็จเป็นเซียนได้อย่างไร ท่านนิ่งเหมือนคนตาย จะต่างจากข้าฝนอิฐอย่างไร ฮักไทเก้ได้ฟังเช่นนั้นก็สะดุ้งกลัว ผุงผันลุกขึ้นยืนแล้วถลังตัวไปข้างหน้าใจ คิดจะขอคำปรึกษา คนนั้นก็ลอยหายไปแล้ว ไม่ได้พูดสักคำ ฮักไทเก้รู้ว่าไม่ใช่คนธรรมดามาชี้แนะการนั่งสมาธิของเขา จึงรีบเก็บข้าวของละจากสะพานจิงอันเพื่อหาที่เหมาะต่อไป มีกรกล่าวว่า ฝนอิฐโทษตนเปล่าประโยชน์ นั่งไม้โยกบำเพ็ญ เปลืองปากแห้งแล้ง ทั้งสองสิ่งเปลืองตัวสูญเรี่ยวแรง คำแสลงสะกิดใจตื่นหลงไหล กล่าวฝ่ายตามเสียงจริง เดินทางลงใต้วันหนึ่งเต็มๆก็ลุกถึงเมืองเอ่อซุนโจว ฟ้ามืดแล้วยังหาศาลเจ้าหรือศาลาไม่ได้ไม่มีโรงเตี๊ยมเลยพัดหน้าเห็นมีเอ่อบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งในเอ่อใจ ใจคิดจะเข้าไปขอพักอาศัยสักคืนพอเดินเข้าไปหน้าบ้านก็เห็นมีคนเดินออกมาท่าทางเรียบร้อยคนคนนั้นชื่อ จกเซ้งแซ่กู่เป็นผู้มีฐานะดีเมื่อก่อนเป็นผู้ชอบธรรมะ แต่เพราะถูกคนไม่ดีหลอกลวงแกล้งแต่งตัวเหมือนนักพจน์มาหลอก เงินทองไปหลายครั้งเพราะฉะนั้นจึงไม่ชอบนักพจน์ดังนั้นเมื่อทำเซียงจิงมาถึงจึงร้องด้วยเสียงอันดังว่านักพจน์เฮงซวย ที่นี่ไม่มีความสัมพันธ์กับนักบวชนักพจน์ทำเซียงจิงแลมาที่เขาคิดจะชี้แนะโดยไม่รู้ว่าเขาไม่ยอมรับการชี้แนะต้องการให้ผู้อื่นเชื่อถือควรทำตนเชื่อถือตน นะครับผมตอนที่สิบหกก็จบเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะต่อตอนที่สิบเจ็ดกันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผมมันเป็นภาษาจีนด้วยนะครับผมก็อ่ะนะครับผมก็อาศัยก็ ใช้โทรศัพท์แปลนะครับผมก็ ขอบพระคุณมากนะครับผมจะพยายามอ่านให้จบเล่มขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ